แล้วก็วันนี้ก็มีภาพอีกภาพหนึ่งเป็นภาพในประวัติศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นภาพคลองโอ่งอ่างที่ตอนนี้ก็กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งนะคะ นี่จากเพจ Facebook เมืองไทยสมัยก่อนค่ะ เป็นภาพคลองโอ่งอ่าง คลองโอ่งอ่างเป็นช่วงคลองสัญจรที่สำคัญของฝั่งพระนคร และก็ถือเป็นแหล่งขายเครื่องปั้นดินเผาของชาวจีนและมอญที่สำคัญของเมือง จึงเป็นข้อสันนิษฐานของชื่อคลองโอ่งอ่าง ในสมัยรัชกาลที่ 5 มีการสร้างสะพานหัน ที่ถอดรูปแบบสะพานริอัลโตเมืองเวนิสประเทศอิตาลี ถือเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญในยุคนั้น จนเมื่อเมืองได้ขยายตัวมากขึ้น ความสำคัญของคลองก็ลดลง การสัญจรส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนรูปแบบไปใช้ถนนค่ะทำให้เกิดชุมชนแออัดโดยรอบคลอง และแปลเปลี่ยนสภาพเป็นคลองระบายน้ำทิ้ง
ครับ
โดยเฉพาะในทางทิศเหนือของสะพานพานุพันธ์ไปจรดสะพานนรพีพัฒนภาคนะที่มีการวางหลังคาสังกะสีปิดคลองทั้งหมด ปัจจุบันแปลสภาพไปตามเวลาค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่า กลายเป็นที่จอดรถของคนในชุมชนนั้นนะคะ แต่ว่าล่าสุดก็มีการย้ายรถออกจากบริเวณนั้นแล้วนะคะ
นะ นี่คือภาพในประวัติศาสตร์นะคือหลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าคลองโอ่งอ่างสมัยก่อนเป็นแบบนี้
นี่ก็เปรียบเทียบ ค่ะ
แล้วก็มายุคหนึ่งกลายมาเป็นสร้างนะ ตลาดค่อมคลอง
ค่ะ หลังคาปิดหมดเลย
นะแล้วก็ค่อยกลายมาพัฒนานะ กลายมาเป็นแลนด์มาร์คใหม่
ค่ะ
นะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็กำลังมีแผนโครงการนะฮะ นี่คือคลองโอ่งอ่าง แล้วในแฟนเพจกรุงเทพมหานครล่าสุดเลยนะครับได้มีการนำเสนอแผนปรับปรุง นะชุมชนริมคลองรอบกรุง ไม่ใช่เฉพาะตรงคลองโอ่งอ่างจะมีการขยับ นะเรื่องของการพัฒนาสร้างความเชื่อมต่อ เชื่อมย่านคลองโอ่งอ่างสู่คลองบางลำพู ท่านผู้ชมดูภาพแผนผังนี้ฮะนี่ ชุมชนริมคลองรอบกรุงและพื้นที่ต่อเนื่อง ย่านคลองโอ่งอ่างสู่คลองบางลำพูเจนมีจุดที่1 2 3แต่ละจุดจะเป็นยังไงนะจุดที่1สวนสาธารณะใต้สะพานพระปกเกล้า ฝั่งพระนครธนบุรี ปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสาธารณะเชื่อมต่อสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา ฟื้นฟูสถานที่ประวัติศาสตร์ที่ทำการไปรษณีย์แห่งแรกในประเทศไทย ปัจจุบันอยู่ระหว่างการสำรวจและออกแบบพื้นที่คาดว่าจะเริ่มดำเนินการปรับปรุงปี 70เนี่ยตรงจุดนี้นะครับจุดแรก
ค่ะ
แล้วก็จุดที่ 2 ซึ่งก็จะเชื่อมต่อกันนะฮะ
ก็เป็นย่านของคลองโอ่งอ่างค่ะ
จะมีความเชื่อมโยงกันจากตามแผนผังหลักที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้ จุดที่2คือโค้งองอ่างนี่แหละครับ นะที่เสร็จเฟสแรกเนี่ยตั้งแต่ปี 62นะปรับปรุงทางเดินริมคลองเชื่อมต่อพื้นที่ริมคลองออกแบบพื้นที่เพื่อรองรับกิจกรรมที่หลากหลายบริเวณริมคลองส่งเสริมอัตลักษณ์ของย่าน ส่งเสริมการใช้ประโยชน์อาคารริมคลองเชิงพาณิชยกรรมนะแล้วก็พัฒนาจุดเปลี่ยนถ่ายสัญจรเชื่อมต่อสถานีรถไฟฟ้า3ยอด ปรับปรุงโครงข่ายพื้นที่สาธารณะริมคลองผสมผสานทางเดินริมคลองและตรอกเชื่อมโยงชุมชน แล้วก็ จะแล้วเสร็จเดือนกันยาปี 67 ช่วงสะพานดำรงสถิตถึงป้อมมหาการเลยฮะ นี่เป็นแผนที่กทม ได้มีการเปิดเผยล่าสุด
ค่ะ
นะแล้วก็จุดที่3นะซึ่งทั้งหมดนี้จะเชื่อมกันนะฮะอันนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการสำรวจและออกแบบย่านคลองบางลำพูฮะ ก็จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเดินริมคลองและอาคารริมคลองทั้งสองฝั่งให้สวยงามร่มรื่นน่าอยู่น่าเที่ยว รักษาเอกลักษณ์ของย่านบางลำพูคงความเป็นย่านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยของร้านค้าริมคลองภายในตรอกซอยต่างๆให้มีความเป็นระเบียบและมีมาตรฐาน แล้วก็ส่งเสริมงานศิลปะที่สอดแทรกในชุมชนด้วยฮะ
อยู่ระหว่างดำเนินการสำรวจและออกแบบค่ะ
ทั้ง3ย่านครับถ้าดูความเชื่อมต่อกันนะฮะในภาพใหญ่ นะ สวนสาธารณะใต้สะพานพระปกเกล้า ย่านคลองโอ่งอ่าง นะแล้วก็ย่านคลองบางลำพูฮะ ซึ่งถ้าเสร็จทั้งหมดเนี่ย มันก็จะเป็นภาพใหญ่ที่น่าสนใจเหมือนกัน
ค่ะ
จะเป็นอีกหนึ่ง แหล่งท่องเที่ยวสามารถเดินท่องเที่ยวได้สามารถจัดกิจกรรมได้ตลอดแนว อันนี้เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากนะฮะแต่ทีนี้ความเห็นผมนะ คลองโอ่งอ่างที่เสร็จแล้วเนี่ย ดำเนินการได้ก่อนเลย ช่วงแรกก็อาจจะต้องทำเหมือนสมัยก่อนนะ
ค่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะถนนคนเดิน
อืม
ซึ่งเขาก็ทำได้ดีแล้วถ้ากทมชุดปัจจุบันทำเชื่อว่าก็จะทำได้ดี
อืม
เหมือนที่เคยทำช่วงลอยกระทง
ค่ะ
นะแล้วตอนนี้กทมเองก็กำลังเตรียมจะดำเนินการ คือไม่ได้หมายว่าต้องรอปี 70 ที่จะทำ ตรงคลองโอ่งอ่างเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีการดำเนินการหลังจากนี้
ค่ะ
นั่นก็คือหลังจากที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมาทางกทมนี่ก็รับฟังแล้วก็กำลังไปดำเนินการ
หรือแม้กระทั่งก่อนจะมีการจัดอีเวนต์หรือว่างานใหญ่ๆขึ้นเนี่ยระเบียบนะจัดระเบียบที่จอดรถคน
นะ
ไร้บ้านนะคะที่ไปนอนรวมถึงความสะอาดก็อยากให้บริหารจัดการตรงนี้เพราะว่าในพื้นที่ตรงนั้นก็ยังมีร้านค้าต่างๆนะคะรวมไปถึงก็ยังมีนักท่องเที่ยวบางส่วนนะเขาไปเดินเล่นตรงนั้นก็มีนะคะ
ครับ ใช่ฮะ